ของเยอะนิดนึงแต่เก็บนิดนึง ของเยอะ
มี JBL คู่ใหญ่ด้วย
ใช่
นะฮะเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตฟังตรงนี้ก่อนนะฮะ
ได้
อันนี้ก็คือ นี่นะฮะ Macintosh นะฮะเป็น Macintosh ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
รุ่น 1,700 นะฮะ Receiver นะฮะ มาเปิดกับลำโพงนี้นะฮะ Collection
สีเล็ก
S Selection นะฮะ SL6 6S ด้วยนะฮะ โดยไม่มีซับเลยนะฮะ เพียวๆ2ตัวนะฮะ โอ้นี่เบสนะฮะเบสยังไม่ได้ปรับสุดเลยนะฮะ อันนี้ก็เสียงแหลมใช่ไหมฮะ ปรับแค่กลางๆนะฮะยังไม่ไปไหนเลยนะ ยังทุ้มได้เยอะเลยนะฮะ
ปรับแฟลตอันนี้ปรับแฟลต
ปรับแฟลตไว้นะฮะ ผมให้ฟังนะ อันนี้คู่ละเท่าไหร่นะฮะ คู่นี้
155ครับ
155แล้วก็ไอ้ receiver นี้ก็
365
365
36,500
36,500อันนี้ 15,500
ใช่ครับ
แต่ system ชุดนี้ก็ประมาณ 50,000 30,000ประมาณ 50,000 กว่าบาทนิดๆนะฮะผมคงเลขรวมเลขถูกนะฮะ
ครับ
ประมาณ 50,000 นิดหน่อยนะฮะ 52,000 53,000 แถวนั้น นะครับ ถ้าซื้อยกชุดนี่มีส่วนลดไหมฮะ
ราคาก็ไม่แสไม่สูงนะฮะราคาชุดนี้ผมบอกราคาก็ไม่สูงนะ
นะฮะ ลองมานั่งฟังก่อนนะฮะ บางทีต่อราคาไม่ลงเลยนะถ้านั่งได้นั่งฟังเสียงนะฮะเนี่ย
มีชุดนั้นอีกชุดนึงหน้าบอกเหมือนกันเทคนิค
โอ้โหนี่เป็นตับเลยนะฮะ
ได้อันนี้ชุดนี้
เดี๋ยวเราจะ
อันนี้ชุด
นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ร้องได้เลย
นะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนิดนึงเดี๋ยวปิด
นะฮะ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะฮะอันนี้คือMacintosh นะฮะ กับลำโพง Celestion นะฮะเสียงดีทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวสายมาต่อ เสียบไฟให้ดู